สวัสดีค่ะ FC มันนี้ทองมีสามดาวสิพ่อแม่พี่น้องมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อวอค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็แตก3ตัวเนาะค่ะเนาะ356 356งวดนี้ฝันอีกค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีเด็กน้อยมาหาอีกแล้ว มาบอกเลขอีก3ตัวเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาก็บอก3ตัวแตกค่ะท่านผู้ชมงวดนี้มาบอกอีกจะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่อวอพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อวอครับสวัสดีคร
เออ
สวัสดีค่ะพ่อวอ
ับ
ที่ทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
มาตามต่อพ่อวอครับ
วันนี้ก็ให้คือเก่านั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมาแตกสามตีบ่ครับคุณพ่อ
แต่สามตัว
ตัวไหนก่อนครับ
563
563กลับกันนิดหนึ่งเนาะครับ
แม่น
กลับกันนิดหนึ่งครับก็ถือว่ามีโชคเนาะครับเนาะเอาเป็นก็ถือว่าได้สามตัวครับ
แม่นเด้อ
ครับได้563เพิ่นว่าครับ FC มันออก356เนาะครับ
ค่ะ
แม่น
ครับ FC ต้องมาตามพ่อวอครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับฝันแนวไหนครับคุณพ่อวอเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับงวดนี้ครับ
งวดนี้พัน งวดนี้ก็พันตัวเก่าแล้วล่ะ
ตัวเก่า
เออ
ครับฝันแบบใดครับเว้ารายละเอียดสู่ฟังหน่อยครับ
พัน เห็นรถตัวนี้ล่ะเลขเมื่อกี้ก็เลขท้ายรถตัวนี้ล่ะ
ฝันเห็นเลข
ฮีโน่น่ะ
ท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ฮีโน่ แม่น
ครับ
พันวันนี้น้อยมันเอาไป
ครับ
วันว่าเด็กหน่อยเอารถไป
เด็กน้อยลักรถ
เอารถ บ่แม่นว่าลักรถดอก มันเอาไปขี่แล้วบัดเจ้าของมาผมบ่เห็นรถ
โอ้ครับครับครับ
บ่เห็นรถเนาะเด็กน้อยพวกนี้มันเอารถไปไสเนาะมัน
อืม
เอารถไปทุกที่ทุกแดนนั่นเด้อว่ะ
ครับ
รถคันเก่าๆนี่ล่ะ
ครับ
มันออกสองเทื่อแล้วเด้
ทะเบียนยังมีอยู่แม่นบ่ครับเนี่ย
ทะเบียนปลดออกแล้วทุกคน
แม่น
บ่ปลดออกแล้วบ่ครับ
แม่น
ทะเบียน
ออกเทื่อแรกก็ออกสามตัวต้น
ครับ
นี่เทื่อที่สองมันออกอีกสามตัวอีก
ครับ
ก็ได้ต้นอีก
ครับ
บัดนี้งวดนี้พันวันนี้น้อยมันเอารถคันนี้ไปอีกแล้วบัดนี้
โอ้ครับเด็กน้อยเอารถไปอีก
ทะเบียนมันมีจักโตค่ะ
สามตัว
สามโต
ขี่อยู่ว่า
สามตัวมี 563ปลดออกก็จะพูดเลย
บ่มีเพิ่นปลดออกแล้วฮะแอนบ่
ครับ
มันปลดออกแล้ว
โอ้ทะเบียนรถปลดออกแล้ว
มีสามตัว
ครับมีสามตัวตัวไหนครับคุณพ่อ
563
563
563
มีแค่นั้นทะเบียนมัน
56ก็ออก63ก็ออก
ได้สามงวดแล้ว
ครับ
นี่งวดที่สามนี่น้อยเอาไป บางพันต่องวดอยู่ บางสองมือสามงวด
563
563ก็หมุนเหรียญเอาเนาะครับคุณพ่อ
แม่นบัดนี้ก็เลยว่า มักเลขตัวเก่า
ครับ
เพราะว่า มันออกไปแล้วแม่นบ่
ครับ
มันออกไปแล้วมันได้มันให้พันอีกต่องวดอีก
โอ้ครับครับครับ
ตกรถคันเก่านี่ล่ะ
ครับ
เขามาแล้วสองงวด
ก็เลย แม่นก็เลยว่าสิซื้อตัวเก่า
งวดนี้ฝันเกี่ยวอีก
โอ้ครับครับ
เลขตัวเก่า
ครับ
มันบ่หนีดอกเลขตัวเก่ามีอยู่หั่นล่ะ
อืมวนเวียนอยู่นี่เนาะครับคุณพ่อ
แม่น แต่ว่างวดนี้สิซื้อสองตัว
ตัวไหนครับ
บ่ซื้อหลาย ซื้อ53กับ63แค่นั้นแหละ
53กับ63
แม่น
53 63
ครับ แม่นอยู่ครับ
ตัวรองมันน่ะ
สามตัวมันออกแล้วเนาะครับ
แม่นซื้อตัวกันไว้นะ
ครับ
ซื้อ53กับ63
53กับ63
แค่นั้นละ
ครับ
บ่ได้บ่ซื้อหลาย แต่ก็บ่พันอีก
ครับ ครับ
พันเพิ่นเทื่อเดียวนั่นล่ะต่องวด
อืมครับครับครับ
อืม
พูดเลขออกได้สองมื้อบ่ถึงสามมื้อแล้วพันเพิ่นต่ออีกเลย
ครับ
โอ้ยมัน
ฝันต่อวีคเลย
แม่มันสิให้อีกบ่วะ
ครับ แม่นแม่น
53กับ 63
มันพัน เห็นตัวเก่านะ
ครับ
คันเก่ามันก็ตัวเก่าน่ะเลขมันหนีไปไสดอก
ตัวเก่า
ค่ะ
53 63เน้นๆเลยครับพี่น้อง
แม่นนี่ล่ะ53 63นี่ล่ะแต่ว่าจิต
ครับ
แต่ว่ามักแห้งคือมัก53แห้งกว่า
ค่ะ 53ก็งาม
ครับ ครับผม
เพราะว่า
53
53มันอยู่ทางหน้านะ
ครับ
ค่ะ
แต่เลข3อยู่ทางหลัง
ครับ
แต่ว่า6อยู่ทางกลางแม่นบ่
ครับ
กะกันไว้สองตัวนั่นล่ะแค่นั้นล่ะ
โอ้ครับครับ
งวดนี้บ่เอาหลาย
ครับ เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อวอของเฮาครับ FC ประจำงวดวันที่16
แม่น
ครับ
เท่านั้นแหละ
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับฝันจังไดครับอีกบัดนี้
บ่มีแล้ว
มีซ้ำนี่
คำที่เอาเลขคำนวณล่ะ
โอ้เลขคำนวณ
แม่น
ครับผมคุณพ่อคำนวณไว้ยังครับนี่
ยังเหลือ
โอ้ครับเอาเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขของทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อวอ ไว้ให้แคปหน้าจอเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับกดไลค์กดแชร์ครับต้องมีสามดาวถามหยังอีกครับ
แม่น
บ่มีหยังล่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพ่อวอครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อวัอขอบคุณค่ะ
บ เนาะครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขกัน
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อวอค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็แตกสามตัวเนาะค่ะเนาะงวดนี้ฝันอีกค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีเด็กน้อยมาบอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม จูงรถไปทะเบียนรถก็563 563คุณพ่อวอว่าต้องมาแท้แน่นอนเลขตัวเก่า คุณพ่อวอมั่นใจ53กับ63ค่ะท่านผู้ชม แต่ก็อย่าลืมด้วยค่ะเลข6กับเลขเก้ามันโตเดียวกันลืมปินหัวกันไว้นำแน่ค่ะ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 68 ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อวอค่ะ ก็อย่าเพิ่งฝากไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมี 3 ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมของดีพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมี 3 ดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ